วันนี้ เป็นวันธรรมสวนะ หรือเป็นวันพระ ที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้มาประพฤติปฏิบัติ รักษาศีล อุโบสถศีลหรือศีลแปด และญาติโยม ได้มาทำบุญใส่บาตร ให้ทานในครั้งนี้ นับว่าญาติโยมนั้น ก็ยังมีจิตศรัทธาตั้งมั่น ในพระพุทธศาสนา เชื่อว่า ทำบุญให้ทานแล้ว ก็จะเกิดความสุขทางใจ ถ้าเราทำบุญแล้วเกิดความสุขทางใจ มีความอิ่มเอมปีดี นั่นแหละเรียกว่าเราได้บุญเต็มร้อย และญาติโยมทั้งหลาย ก็พิจารณากันให้ได้ว่า ชีวิตคนเราทั้งหลายนั้น ไม่มีใครในโลกนี้ ไม่ว่าคนจนหรือคนรวย คนเรานั้น หนีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ ไปได้สักคนเดียว เพราะอะไร เพราะมันเป็นของธรรมชาติ หรือเป็นของธรรมดา ให้เราพิจารณา โดยความไม่ประมาทว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ในที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มันมีมา อยู่คู่กับโลกใบนี้แล้ว ตั้งแต่เรายังไม่เกิดมันก็เป็นแบบนี้ หรือเราเกิดมาแล้ว เราก็ต้อง มีความพบ เกิดแก่เจ็บตายไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพวกเราทุกคน รู้อย่างนี้แล้ว ก็ขอให้พวกเรานั้น จงปฏิบัติ ปฏิบัติเพื่ออะไร ปฏิบัติเพื่อหนีความทุกข์ทั้งหลาย ทั้งทุกข์ใจ และทุกข์กาย และ หนี ความเกิด แก่เจ็บตาย ไปให้ได้ ถ้าเราหนีสิ่งเหล่านี้ได้ เราก็ จะมี ความสุขเกิดขึ้นในใจ พวกเราทั้งหลาย ถ้าไม่ทิ้งการประพฤติปฏิบัติ หมั่นสวดมนต์ นั่งกรรมฐานนั่งภาวนา พวกเราทุกคน ย่อมถึงฝั่งกันแน่นอน ไม่เลือกว่าคนจนหรือคนรวย คนจนก็สามารถรักษาศีลได้ คนจนก็สามารถสวดมนต์นั่งกรรมฐานภาวนา รู้เท่าทันจิตรู้เท่าทันสติ คนรวยก็รักษาศีลได้ นั่งกรรมฐานภาวนาได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่า เรานั้น จะทำ กันหรือไม่ทำเท่านั้นเอง เมื่อเราประสบปัญหากับความทุกข์ เราก็จะมานั่งกุ้มอกกุ้มใจ เพราะว่าเรานั้น ไม่สามารถมีปัญญาแก้ไข ในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าญาติโยมทุกคน พยายามประพฤติปฏิบัติ ให้โอกาสตัวเอง เปิดโอกาสตัวเองให้ได้ทำดีบ้าง อย่าปล่อยให้คืนวันนั้น มันพรากชีวิตมันฆ่าชีวิตเราไปในแต่ละวันในแต่ละวันโดยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย